แล้วก็อันต่อไปที่ผมจะทำก็คือ Resident เพื่อน เมื่อกี้ก็เคยที่พูดไปแล้วใช่ไหมว่าให้ไปหาของอ่ะ แล้วว่าให้มาดูตรง skill ว่ามันจะมีโบนัส คือตรงนี้เห็นป่ะ อันเนี้ยคือเวลาเราส่งเพื่อนไปฟาร์มในเมืองต่างๆ ในเมืองที่มันกำหนดมาเนี่ย เราจะได้โบนัสในการหาของเพิ่มหรือแจ็คพอต อืม jackpot rate อะไรเงี้ย ของที่มัน drop มาดีๆอะไรเงี้ย มันก็จะมี อย่างนี้เห็นป่ะ โลรถอ่าโลฮิมเนี่ย ผมก็จะหามัน ผมก็จะส่งมันไปอยู่ในเมืองนั้น เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ส่งเพื่อนไปอยู่ในเมืองนั้น อยู่ไหนนะนี่เห็นไหมผมก็ส่งเขามาอยู่ตรงนี้ เพื่อหาในเมืองที่เป็นแจ็คพอตของเขา อืม เพื่อนตรงนี้สำคัญนะ เพราะเพื่อนเนี่ยยิ่งเวลสูงหรือเวลสี่สิบปุ๊บอ่ะเขาจะยิงได้แม่นนะเขาจะช่วยเราได้ในการทำ quest ออฟไลน์ หรือแม้กระทั่งในออนไลน์เงี้ยเวลาเราไปเจอคนอื่นที่ไล่ยิงเราอ่ะ บางทีเพื่อนยิงแม่นกว่าเราอีก ถ้าเราใส่ของเขาให้เหมือนของเราอ่ะ ระดับพอๆกันอ่ะ เหมือนเหมือนเขาเก่งกว่าเราอีกนะเพื่อนอ่ะเหมือนเหมือนเขาเก่งกว่าเราอีก ใช่ไหนๆก็พูดเรื่องเพื่อนแล้วใช่ไหมผมขอบอกอีกทีหนึ่งเพื่อนสามารถอัพได้สูงสุดตอนนี้คือเวลสี่สิบ แต่พอถึงระดับเวลหนึ่งอ่ะ อย่างเวลยี่สิบห้าอย่างเงี้ยป่ะ มันมีให้เราเบรกเพื่อน เบรกเพื่อนเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรมั่ง ก็จะมีโล่ตัวนี้กับเศษเนื้อซอมบี้ ที่เวลายิงซอมบี้ตกก็จะมีเศษเนื้อ แล้วก็มีคริสตัลสีสีม่วงอันเนี้ย สีน้ำเงินอันเนี้ย เออจำนวนเท่าไหร่ สามสิบ เนื้อแปดสิบ ใช้โล่สี่อัน โล่ตัวนี้หาจากไหน สามารถหาจากในเมืองออฟไลน์ได้ ซึ่งในเมืองออฟไลน์มันจะมีบอกอยู่แล้วว่าเมืองไหน drop อะไรบ้าง เนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะมี drop โล่ เมืองนี้ drop เมืองนี้ drop เมืองนี้ drop แล้วก็เมืองนี้ drop เราสามารถไปหาโล่พวกนี้ตามขั้นต่างๆได้ โล่โล่หนึ่งสามารถ break break เพื่อนได้แค่รอบหนึ่งนะ ก็คือถ้าสมมติเวลยี่ห้าเนี่ยมันใช้โล่ตัวนี้ เราเบรกไปแล้ว พอเวลสามสิบใช่ไหม พอเวลสามสิบมันก็จะเป็นอีกโล่หนึ่ง คือโล่โล่ดาบไขว้เห็นปะอืม มันจะไม่เหมือนกันนะ นั่นแหละครับ ในการเบรกเพื่อนก็จะเป็นแบบนี้